สวัสดีครับ วันนี้นะครับชั่วโมงที่ 17 นะครับ สิ่งที่จะมาพูดในหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ภาษาอังกฤษมีความสำคัญอย่างไร หัวข้อที่ 2ทำไมจึงต้องหลงรักภาษาอังกฤษ หัวข้อที่ 3 ครับ ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย และหัวข้อที่ 4 ครับ ว่าจะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร อย่างแรกนะครับ ภาษาอังกฤษมีความสำคัญอย่างไร แน่นอนครับว่าชีวิตประจำวันของเรา ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เราได้ยินอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ได้ยินอยู่บ่อยครั้ง จึงมีความสำคัญกับเราในการเรียนรู้นะครับ ในการที่จะพูดคุย ถ้าวันนี้เราไม่ยอมที่จะเรียนรู้ ไม่ยอมที่อยากจะพูดคุย ไม่ยอมที่จะฝึกตัวเองนะครับ เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆนะครับ ในการที่อาจจะคุยกับคนนู้นบ้าง อาจจะคุยกับคนนี้บ้าง อย่างมีความมั่นใจ และถ้าเราไม่เรียนรู้อีกนะครับ ในเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษเราอาจจะแย่ลงหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ทำไมจึงหลงรักภาษาอังกฤษ เพราะว่าในชีวิตส่วนตัวในชีวิตประจำวันของผมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่เพียงแต่เรื่องของการพูดภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นส่วนน้อยเลย แต่ในการสังเกตคำต่างๆ ในการที่จะเรียนรู้และในตอนที่ยังเป็นนักศึกษานะครับ วัยเรียนที่ต้องรู้จักฝึกอ่านฝึกสังเกตภาษาอังกฤษในตำราเรียนนะครับ จึงต้องหมั่นฝึกฝนอีกอย่างภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาที่ถ้าเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าสนุกมากๆ ความรู้ประสบการณ์นะครับที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย ก็ความรู้ในด้านการเรียนภาษา ความรู้ในด้านการพูดนะครับ ความรู้ในด้านการเข้าใจในภาษาอังกฤษที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ในหัวข้อสุดท้ายครับ ว่าจะสามารถที่จะนำความรู้ประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยเนี่ยไปใช้ให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้อย่างไร ถ้าพูดในมุมมองแรกของภาษาอังกฤษนะครับ มีว่าจะใช้ภาษาอังกฤษในการที่พูดคุยกับชาวต่างชาติ ในการที่พูดคุยกับคนอื่นๆนะครับ ให้เป็นอินเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ไปใช้ภายนอกได้สื่อสารได้พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยคือการฝึกฝน การอดทนนะครับ ว่าเราสามารถก้าวไปได้ถึงระดับไหน เมื่อเราจบจากมหาลัยแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าตัวผมเองนะครับ ในเรื่องของการฝึกฝนในเรื่องของการอดทน จะดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะนำไปประยุกต์ใช้จริงๆนะครับ ก็จะมีมุมมองในด้านภาษา มุมมองในด้านการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น มุมมองด้านความสามัคคีนะครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับ สรุปประเด็นในวันนี้ที่พูดมาก็ภาษาอังกฤษก็มีความสำคัญ ในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เปิดใจให้มากๆนะครับ เป็นภาษาที่สนุกมาก พูดจากใจนะครับ และความรู้ประสบการณ์ที่เราได้รับจากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา และเราสามารถเรียนรู้วิชาคนและเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีนะครับ อยากจะฝากคำคมนะครับในการศึกษาในชีวิตของเรานะครับ ยอมแพ้ได้ไงหัวใจยังเต้นอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ